มุมของเธอ จะได้เอาอันกระเจียวออกแล้วก็จะต่อออกไปอีก ไปใส่ตรงข้างต้นแก้วมังกร ต้นแก้วมังกรนี่อ้ายเราเก็บไว้ อ้ายเราเก็บไว้กิน เออแต่ก่อนนี่แถบนี่จะเป็นแก้วมังกรทั้งเบิดเลยค่ะหนูนายึดพื้นที่แล้ว <laughs> มึงโดนขึ้นไปเทิงพุ่นอะ <laughs> แล้วก็เลยเหลือไว้เหลือไว้ให้ยายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยายกินบ่ได้ค่ะเพราะว่ายายกินผลไม้ปุ๊บยายจะท้องเสีย นะ ก็เลยเป็นมุมไม้ด่างหนูนาเรียบร้อย โดนยึดพื้นที่ <laughs> แต่ก่อนเป็นมุมปลูกต้นไม้ยาย <coughs> เป็นมุมมุมปลูกผักยาย แต่บัดนี้มีการทะเลาะกันนิดหน่อย เวลาเราขายเออเราปลูกแล้ว เราบังคับเขาไปขายเราขายบ่เป็นนั่นสินะ เออเราบังคับเขาไปขายเขาก็เลยบ่ไปบัดนี้เขาก็เขาก็เพราะว่าบ่อยากให้เราเฮ็ดเนาะเราอายุหลายแล้วสินะคะแม่เราบ่ค่อยแข็งแรงเนาะก็เลยบ่เฮ็ดหนูนาก็เลยยึดเป็นพื้นที่กล้วยเออของอ้าย อ้ายเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังเราก็บักซีดาเอานั่นเอานี่มาปลูกไว้ อันนี้ก็คือพร้อมรื้อได้ตลอดนะนะ ก่อนหน้านี้เอากล้วยลงเอากล้วยลงมันก็จะรื้อยากแดแต่ว่าอันนี้ก็คือพร้อมย้ายได้ตลอดเลยประมาณนี้ถ้าเผื่ออ้ายเรามีโครงการเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี่ เนี่ยค่ะ เฮ็ดเป็นไม้กระถาง ตอนนี้ก็ยึดทีแล้วยึดพื้นที่ย้ายเบิดแล้วเลี้ยงปงเลี้ยงปลาเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่แต่สิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยสำหรับหนูนาคือ บอนสีไม่โอเคเลยสำหรับเรา <laughs> เหลืออยู่แค่นี้แหละเพราะว่าเอาไปตัดทำจำนวนตุยค่ะ สองต้นมั้ง ก็เลยไม่กล้า ยังไม่กล้าทำ <laughs> เสียดาย มันไม่ใช่ว่ามันจะประสบความสำเร็จได้ทุกอันเด้อืมตัวนี้ก็เป็น ไม้ที่หนูนาให้เบิ่งตอนนั้นนะคะที่ว่ามันเป็น ด่างน้อยเนาะเข้าไปเอาด่างน้อยมาลุ่นนะสินะคะเนี่ยเพิ่นก็จะออกใบมา ซีกเนี้ยจะเป็นเขียวซีกเนี้ยจะเป็นด่างเออ หารุ่นว่าเพิ่นสิคือเอื่อยเพิ่นบอเพิ่นสิคือเอื่อยเพิ่นบอมีต้นนี้คือกันค่ะ ต้นนี้ก็คือกันนี่เริ่มติด <laughs> ติดด่าง ติดด่างออกมาอย่างละเล็กละน้อยก็จะมีหลุดน้ำอันนี้ก็จะเป็นด่าง ด่างลุ้นเหมือนกันนะคะที่หนูนาเอามาเนี่ยสามต้นนะคะสามต้นที่เหลือนะนอกนั้นก็คือเขียวเหมือนกันนะคะได้มาห้าต้นเนาะได้มาหาต้นสองต้นคือเขียวนะคะเขียวไปเบิดเลย แล้วก็อันนี้ นี่ก็รอดูต่อไปว่าเราจะสามารถยกยอดเขาได้ตอนไหนอะไรยังไง อันนี้ ประกายดาว ส่วน จันทร์สำริดจากงามๆเจอผลกระทบฝนแรกที่มาตุยเบิดเลย เราต้องได้ซื้อเขาไหม <laughs> เก่า น้องมาขอ น้องมาขอแบ่งบ่ให้ <laughs> บ่ให้เพราะว่าเฮ็ดจำนวนต่อว่าสัญญายมองปุ๊บเรียบร้อยเลย เบิ่งหลังคาเดี๋ยวจะให้น้องมาเบิ่งให้ไหมให้น้องมายึดให้ไหม อืมโอเค นี่ละพื้นที่เฮา กล้วยด่างเราก็ยังมีนะจ๊ะ นี่จะเป็นวาคอมที่ว่าต้นเพิ่นบ่สูงเพิ่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ ก็เลยเอามาใส่ไตสะแลนเอามาปลูกใส่ไตสะแลนรู้สึกว่าเพิ่นจะงามค่ะ ส่วน ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้เป็นน้ำว้าไอศครีมยังไม่ได้เอาไปลงเกลืออันนี้ของน้อง ให้ต้นแม่เพิ่นไปตอนที่หนูนาลือสวนที่นาแล้วขายทีเนาะหนูนาลือสวนออกก็เลยให้ต้นแม่น้องไป ให้เงาอะค่ะให้น้องไปปลูกวันนี้มันได้ด่างมากก็เลยซื้อขึ้น ซื้อขึ้นต่อเขา เดี๋ยวจะไปปลูกลงสวนขยายต่อไปเฮา วาคอมเมนต์ ว่าจะ แต่ว่าบ่เฮ็ดและล่ะบ่อันนั้นเพิ่นดอกปล่อยเพิ่นไว้จั่งซี้ล่ะ ปล่อยเพิ่นให้เพิ่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อเพิ่นมีหน่อลูกหน่อหยังนะ ใบเพิ่นแก่มาเพิ่นก็จะเป็นมิ้นไปเห็นบ่มันก็จะมีความด่างติดมามันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคาราเพื่อใส่กระถางคือสีงามแห้งค่ะ ใส่กระถางแล้วก็ปลูกบ่บ่ได้ปลูกแบบแดดลอยฝนลอยเด้ปลูกใต้สะแลนเจ็ดสิบนะคะใต้สะแลนเจ็ดสิบแต่ว่าฝนร้อย <laughs> นะคือสีงามแห้งสินะเออคอยว่ากันต่อเนาะ